สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะ ยายแหม่มบ่อยากอยู่ซื่อๆค่ะ อยากหาแนวเฮ็ด <laughs> ก็เลยอั่น สิไปอั่น อั่น มุงหลังคา มุงหลังคาซุ้มนั่งเล่นค่ะ อยู่ใต้โพนบักกะเดา <laughs> ไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ <laughs> มื้อนี้มื้อฝนตกเนาะจ้า มาอัปเดตปลาให้เบิ่งกัน ยายแหม่มเอาปลามาเลี้ยงแล้วจ้า ที่เฮ็ดเป็นกระชังไว้น่ะจ้า มื้อนี้ยายแหม่มพามาเบิ่งปลาที่ว่าเฮ็ดกระชังไว้ใต้ร่มโพนบักกะเดาเนาะจ้า เห็นบ่ค่ะ ไอ้เหยื่อมัน ยายแหม่มก็ปล่อยปลานิล ปลานิลห้าสิบโต กับปลาตะเพียนร้อยโตนี่ล่ะจ้า เลี้ยงพอได้มีแนวเบิ่งเนาะ พู้น เจนนี่ ฝนก็บ่ย้านเดะค่ะ มานำ นี่ค่ะ ฝนตกหมดคืนเบิ่งน้ำเริ่มขังแล้ว พอมันตกแรงแรงหลายหลาย น้ำหมด น้ำบ่นี่ก็สิหลาย น้ำก็สิท่วมปลายายแหม่มล่ะบัดนี้ ย้านแต่มันตายเนาะจ้ะ มัน น้ำ จักสิ จักสิรุ่งจักสิรอด รอเบิ่งต่อไป <laughs> เฮ็ดหาเนาะค่ะ เฮ็ดเบิ่ง นะคะ ฝนตก โอ้ หญ้าก็พอหญ้า ค่ะ อัน เฮ้ย โอ้ บ่มีหม้องซ่อนร่ม ก็เลยสิมาเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ เถียงนาต่อนี่เนาะจ้า นี่ค่ะ มันมีแต่ร้าน มันมีแต่พื้น มันบ่มีหลังคา อันนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดต่อจ้า นี่เด้อจ้า ยายแหม่มสิมาเฮ็ดต่อ พอได้ซนหลบฝนเนาะจ้า นี่แหละ อันหญ้าหมู่นี้มันนั่นหญ้าเก่าดอกค่ะ แต่ว่าก็สิเก็บมาเฮ็ดพอได้ซนร่ม ไปเฮ็ดช่วยยายแหม่มแหน่เด้อจ้า นี่จ้า หลังคาไผ่หญ้าจ้า แล้วแล้วจ้า แล้วเบิดหญ้าก็เลยเซาเฮ็ด <laughs> ให้นางเซาเมียบัดนี้ <laughs> น้ำมนต์ เร็วๆเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆจิแปน บ่กล้าขึ้น <laughs> ย่านหยังลูกหยิบมา โอ้ย ย่านหยัง Come on, come here. Here. Let's go. Let's go. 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 โอ้ย เละตุ่มเป๊ะ แตนแตน แล้วเหรอจ้า แล้วเบิดหญ้า แล้วเบิดหญ้า พอแล้วจ้ามื้อนี้เมื่อยแล้ว <laughs>